สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลย ผมดิดนะครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในกระต๊อบกลางป่าเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยได้ทำไว้นะครับ อยู่ระหว่างเขาเรียกว่าเชิงสันเขาด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเชิงสันเขาที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆด้วยเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็นั่งเป็นเขาเรียกว่าโต๊ะเอาไว้
ตัวนั้น
นั่งดื่มกาแฟกันนะครับ ผมก็เดินทางมากับจังเกอร์บอยนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านครับ
ครับผมตรงนี้ก็มีแก้วที่เพื่อนๆเนี่ยวางไว้ทั้งหมด3นะครับ ทุกคนเป็นแก้วจากกระบอกไม้ไผ่เลยนะครับผมซึ่งนี่นะครับผมจุดที่เราจะมาพักกันคือจุดตรงนี้นะครับผมเป็นกระต๊อบกลางป่าเลยนะครับผมซึ่งเป็นขนาดย่อมๆนะทุกคนนะทรงแบบพอดีเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยต้องยอมรับว่าเป็นกระต๊อบที่สวยนะครับ ทุกคนคือสวยเลยนะครับผมแล้วก็เตาไฟเนี่ยก็จะยกสูงหน่อยนะครับ ให้มันเสมอกับพื้นนะครับ ก็สามารถประกอบอาหารกินแบบสบายๆนะทุกคนดู โอ้ถือว่า สวยมากๆนะครับผมแล้วก็เชิงข้างล่างเนี่ย จะเป็นจุดที่มีน้ำตกนะ แต่ก็ต้องเดินไปอีกระยะหนึ่งนะทุกคนนะก็จุดเนี้ยเหมือนที่ผมบอกนะมันอยู่เชิงเนินสันเขานะทุกคนนะก็น้ำตกเนี่ยลงไปจากตรงนี้เนี่ยประมาณสัก50 เมตรได้นะทุกคนนะแต่มันจะเป็นคล้ายๆเชิงเหวนะครับแต่ว่าก็เวลาลงไปเนี่ยก็ต้องลงไปเฉพาะ ถ้าดีๆนะคืออย่าลงไปช่วงกลางคืนดีกว่านะเพราะมันก็รกด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราก็จะมาพักในจุดตรงนี้เนี่ย1 วันเลยนะครับ ทุกคนมาเสพท่ามกลางบรรยากาศกระต๊อบใหม่ที่เพื่อนเนี่ยได้ทำไว้นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะขอกางไฟชีตกันก่อนนะเพราะท้องฟ้าเนี่ยดูมันไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีฝนตกในช่วง ดึกๆก็เป็นไปได้นะแล้วก็เราก็จะหาฟืนด้วยนะเพราะยุงเนี่ยเยอะมากๆเลยทุกคน มาชิ้นเลย ยังไงครับ
แบบ เชือกมันพันกันนะพี่ เชือกอันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เหมือนอันสีดำ หมด
มาดูก่อน
หืม พอทางนู้นนะ ได้นะ ตึงพอปะ เชิงต้องยาวๆ คม คม ฮะ คมนะ คมปะล่ะ
วางไว้ตรงนี้
วางไว้ก่อน รีบมีไปซื้อที่ไหน
แลกกับพี่เอาวรวินแลก ตอนนี้เนี่ยไฟก็ติดดีแล้วนะครับทุกคนนี่คือไฟลุกใหญ่เลยนะครับผมซึ่งตั้งแต่ก่อไฟติดเนี่ยยุงเนี่ยน้อยกว่าเดิมเยอะเลยนะแทบจะไม่มากันเลยนะซึ่งจุดก่อไฟตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นทิศทางลมเนี่ยพัดเข้ามาทางเขาเรียกว่าทางพวกเรานะครับคือทางกระต๊อบนะครับทุกคนสังเกตดูจากควันนะครับทุกคนดูเจอไหมครับ นี่เหมือนมันพัดเข้ามาฝั่งนี้นะครับทุกคนนะซึ่งควันพัดมาตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีไหมมีนะครับคือมันช่วยได้ไล่ยุงนะแล้วก็ไล่คนด้วยนะทุกคนนะเราเนี่ยหายใจแทบไม่ออกเลยนะครับผมซึ่ง จุดด้านหลังนะทุกคนนะนี่จุดด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเนินหน้าผาดิ่งเลยนะครับทุกคนนะสูงมากเลยนะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกด้วยนะเพราะเราเนี่ยได้ยินเสียงเลยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะครับนี่ ตรงนู้นนะครับจะเป็นเสียงน้ำตกนะถ้าเราจะลงไปเอาน้ำเนี่ยเราก็ต้องสามารถไปทางนี้ได้นะทุกคนนะ ถ้าเราไปทางนี้เนี่ยมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมแต่ถ้า เราไปทางนี้เนี่ยมันก็จะไกลแต่มันสบายกว่านะครับฝั่งนี้มันจะเดินเขาเรียกว่าอ้อมนะครับทุกคนแต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นทางดิ่งลงไปเลยนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้ โอเคครับทุกคนหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนแทนเนี่ยจะทำเมนูอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับผมซึ่งเพื่อนแทนเนี่ยจะเป็นเชฟในวันนี้นะครับผม
เอา
กล้าเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวตัดไม้หนีบเอาไง ผ้าคีริ้วก็มี
ดูก่อน ที่ยันว่าถึงที่นี้ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้เอาช้อนมานะนี่
ลืมเลยนะเว้ย ลืมเลยนะเดี๋ยว
ฮะ
ลืมเลยนะเพื่อน
ลืมอะไร
ลืมเอาช้อนมา
เย็นอีกแก ไม่เชื่อกันไม่ติด ดู โอ้บ้าอ่ะ
โอ้บ้า
อืม จบ เดี๋ยวนี้กินขึ้นมา อ๋อ
หมูสุกแล้วเพื่อน เลยครับ
นี่มันเยอะเกินไปไหมวะเพื่อน
มาครับทุกคนมาทานข้าวพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ย เราเนี่ยไม่ได้เอาช้อนมานะเราก็จะใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นช้อนนะครับทุกคนคืออาจจะตักลำบากหน่อยนะแต่มันก็พอได้นะประมาณนี้นี่ทุกคน วันนี้แทนหุงข้าวสวยมากนะทุกคนนี่ มาดูกับข้าวที่แทนทำนะ อันนี้จะเป็น ตำแตงนะ ยำแตง
ตามแต่
ยำแตง ทุกคนแล้วก็ใส่พริกเม็ดโดดด้วยนี่แล้วก็อันนี้ หมูนะครับหมูผัดเผ็ด ตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคมาทานข้าวพร้อมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน แบบอร่อยไหม
อืม ลองดูนะ อร่อย ช่วงนี้ไม่กินเค็มที่บ้านมัน
ต้องเบาลง
จริงเนาะ
กินเค็มไม่ไหว
กินเค็มจัดเลย
นี่ก็ออกเค็มๆแล้วเนี่ย
กินเลยก็ เค็มนะ
ใส่รสดีครับเนาะ
สำหรับกูนี่ก็พอดีนะ โอ้ยพริกเลยเราดีกว่า มาแล้ว
โอ้ที่นอนเลยปะ หลังจากที่เราเนี่ยทานข้าวเสร็จนะทุกคนนะบอกเลยว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะครับผมซึ่งเดือนนี้เนี่ยผมคาดว่าอากาศจะเย็นกว่าเดิมเนี่ยประมาณสักกลางเดือนนะครับกลางเดือนนี้แล้วก็จนถึงปลายปีหน้าเลยนะครับผมก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัวเลยนะครับผมซึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้ผมเนี่ยเข้าป่ากันนะทุกคนคือเราเนี่ย จะชอบผูกเปลแล้วก็มีกองไฟไว้ข้างๆนะทุกคนนะคือมันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะที่เหมาะกับช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับผมซึ่งผูกเปนอนด้วยแล้วก็มีกองไฟข้างๆหรือว่าน้ำพวกมันกล้วยแล้วก็ข้าวโพดอะไรร้อนๆมาย่างกินกันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่แบบดีแล้วก็ เขาเรียกว่าถ้าอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงในค่ำคืนนี้เนี่ยพวกเราก็จะนอนบนกระต๊อบหลังนี้เลยนะพื้นเนี่ยเย็นมากทุกคนพื้นเนี่ยเย็นเลยแหละกระต๊อบเนี่ยพื้นเย็นมากนะแล้วก็กองไฟเนี่ยในค่ำคืนนี้ผมคิดว่าใครที่นอน ติดกองไฟเนี่ยได้เปรียบนะทุกคนได้เปรียบมากๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะปูที่หลับที่นอนแล้วก็พวกเราก็จะ พักผ่อนกันแล้วนะครับในค่ำคืนนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงก็มาปูที่หลับที่นอนกันก่อนดีกว่านะครับผม
ไม่ใช่ป่ะ ฮะ ได้ปีใหม่เหรอ
ปูเป็นที่นอนเนี่ย
ดินเปรย์พวกนี้ น่าจะเย็นนะ
เย็นดิ
ฮะ
เย็นดิ ปูเป็นที่นอนนะ โอ้ให้มันหายเย็นก็พอแล้ว
กระเป๋าอยู่ข้างล่างยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลย ลงไปเอากระเป๋าก่อน
โอ้โห แน่จริง
กระเป๋าเนี่ยเอาไว้ข้างล่างคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอานอนหันหัวมาทางนี้นะ
อาหารทางไหนอะ
แล้วแต่ทางนี้ก็ได้
ทางนี้ก็ได้ความสูงกว่า
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ ไม่นี่
เอาล่ะ
ไม่มีอะไรครับพี่ หนาวจริง จริง
หนาวดิคืนนี้
คืนนี้นอนนี่ต้องห่มเปลด้วย
เมื่อคืนไหนละ
เออห่มเปลด้วยห่มผ้าห่มด้วย
เมื่อคืนก็หนาว
เออมันตีขึ้นข้างบน
<laughs> จริงนะ ไม่โกหกนะ
อืมไม่เป็น
สำหรับควันนะดิ ต้องข้างหลังนอนไม่ไหว ข้างหลังให้ไฟดีกว่าเดี๋ยวอุ่น
อืมอืม ขนาดนั้นจริงๆ
อือ
อืมจริง
นี่แบบเปลี่ยนต้องเปลี่ยนผ้าห่มมั้ง
อ๋อ
มันเข้าหน้าหนาวเอาผ้าห่มผืนใหญ่มา นี่มันเล็กไป เหมาะกับ ช่วงนี้หน้าแล้ง ผ้าห่มเล็ก เหม็นนะ มันไม่ใช่เหม็นหรอก มันหายใจไม่ออกอะดิเพื่อน หืม ใช่เราไฟมันยังติดไม่ดีต้องรอให้มันติดดีๆกัน เพราะมันไอ้นี่ฟืนมันเปียกน้ำไงมันชื้น อมน้ำเวลาก่อไฟใช่ไหม ควันมันจะเยอะ เดี๋ยวรอก่อน
อ๋อแล้วเพื่อน
กัน มีชื่อเลย
สวัสดียามเช้าด้วยนะครับผมเช้านี้เนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยเก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควรเลยนะครับ ดีนะที่เรามีผ้าห่มนะครับ ทุกคนที่ผมเนี่ยนำมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรเลย เหมาะกับที่เราเนี่ยเดินทางมาช่วงหน้าหนาวนะก็ต้องพกผ้าห่มแบบผืนใหญ่ๆหน่อยนะทุกคนนะ ซึ่งถ้าเป็นผืนเล็กเนี่ยอาจจะป้องกันความเย็นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็เก็บข้าวของแล้วก็เคลียร์ขยะทั้งหมดนะที่เราเนี่ยนำมาจากตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนเราก็นำมาเผาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผมก่อนที่เราเนี่ยจะเดินทางออกนะ เราก็จะเช็คขยะของเราให้เรียบร้อยกันก่อน แล้วก็เราค่อยจะเดินทางออกกันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ ทุกคนในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็รอติดตามได้ว่า คลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมกับเพื่อนแทนเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับ